ท่านผู้ชมคะ Smart Energy พาท่านผู้ชมมาที่งานโชว์ของ Made in หลักหกที่มหาวิทยาลัยรังสิตกันค่ะ เรามาเลือกดูว่ามันมีสินค้าแนวรักโลกดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างไรกันบ้างค่ะ ผักตบชวาที่ขึ้นอยู่เต็มหนองคลองบึงนะคะ เป็นวัชพืชสร้างความเดือดร้อน วันนี้ค่ะนำมาสร้างประโยชน์ได้อย่างมากมายทีเดียวนะคะ เป็นสินค้าแนวรักโลกนะคะ แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนเรศ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ อาจารย์คะที่มาของโครงการโชว์ของ Made in หลักหกนี่คืออะไรคะ
โครงการนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่สสสเนี่ยครับให้ทุนสนับสนุนในการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากโควิดตกงานเนี่ยมาเป็นการสร้างรายได้และก็อาชีพแนวใหม่ โดยแนวเศรษฐกิจฐานราก สามารถที่จะนักศึกษาเนี่ยสร้างผลงานได้ แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นจริง ในขณะที่กำลังเรียนอยู่หรือแม้กระทั่งจบไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปพึ่งพาระบบสมัครงานปกติได้ครับ
อย่างพวงหลีดเนี่ยก็ทำมาจากผักตบชวา
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาเหรอคะ
ใช่ครับ
วันนี้ที่มาโชว์ของกันนี่โชว์กันกี่บูธคะ
มีทั้งหมด 33 โครงการย่อยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่ถือว่าเป็นไฮไลท์อันหนึ่งเลยครับ ที่ทำมาจากผักตบชวา ซึ่งเดิมที่เราบอกว่าผักตบชวาเนี่ยมันเป็นมลภาวะ มันเกิดขึ้น มันทำให้น้ำเน่าเสีย
ค่ะ
วันนี้น้องๆนักศึกษาเนี่ยแปลงจากสิ่งที่เป็นมลภาวะ มาเป็นวัตถุดิบในการสร้างผลิตภัณฑ์อย่างนี้แหละครับ
เป็นการนำงานวิจัยนะคะที่มีการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเอามาทำจริง มันยากไหมน้องๆยากไหมคะ
ก็ยากแต่ว่าไม่ยากมากครับ
ยากแต่ไม่ยากมากแต่ที่สำคัญค่ะอาจารย์พอเรามีงานวิจัยมาแล้วเนี่ยบางคนบอกงานวิจัยมันก็อยู่บนหิ้งแล้วมันจะเข้ามาทำการตลาดได้อย่างไร
น้องนักศึกษาเองเนี่ยก็มีโครงการในการติดต่อกับวัดต่างๆนะครับ เมื่อวัดมีงานศพมาเนี่ยเราก็จะบอกให้มาใช้พวงหรีดแบบนี้ ซึ่งเป็นพวงหรีดที่รักโลก เราได้รับความร่วมมือจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
ท่านก็บอกแล้วว่าทุกๆวันเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิต แล้วก็จะมีพวงหรีดจากทางจังหวัดเนี่ยส่งไป ก็ได้ติดต่อกันว่าเราจะประสานงานให้เหมาเราทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นทุกวัน แล้วก็ส่งทุกวันเลย
ค่ะ บิ๊กแจ๊สบอกว่าพวงหรีดแบบนี้รักโลกด้วยเพราะฉะนั้นอบจ.ปทุมธานีเหมาไปเลย
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังนักศึกษาเองอาจจะไม่พอ ก็จะต้องระดมกำลังจากชาวบ้านมาช่วยการทำชิ้นส่วนต่างๆ แล้วเราก็ช่วยประกอบ ตรงนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับทั้งนักศึกษาแล้วก็ตัวชาวบ้านด้วย
ท่านผู้ชมคะนี่แวะมาที่บูธจะกินลูกชิ้นค่ะแต่ว่าเห็นว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าถ่านเนี่ยก็มาจากผักตบชวา
นำผักตบชวาเนี่ยคือมาตากแห้งแล้วก็ใช้กระบวนการในการอัดแท่งนะครับทำให้เป็นถ่านสามารถไปใช้เป็นหมูปิ้งหมูกระทะเป็นถ่านที่ไร้ควันและไฟแรง
คือสังเกตน้องๆปิ้งลูกชิ้นเนี่ยไม่มีควันเลย โอ้เยี่ยมเลยอาจารย์
ครับ
การตลาดเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
หลักการก็คือเราพยายามที่จะขายกันภายในชุมชนก่อนนะครับโดยเฉพาะชุมชนหลักหกเนี่ยคนในเมืองเอกเองเนี่ยก็ยินดีที่จะพร้อมซื้อเพราะว่าผลงานนี้เนี่ยเป็นผลงานที่จะช่วยเหลือนักศึกษาและก็ช่วยเหลือชุมชนพอโพสต์ในสังคมที่เป็นสังคมออนไลน์กันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขายได้ครับ
ค่ะ คือเรียกว่าแทบจะทำกันไม่ทันเลยถุงเท่าไหร่คะอาจารย์
ราคาปกติคือ35 บาทวันนี้นี่งานพิเศษมาซื้อ1แถม1เลยครับ
2ถุงนี้35 บาท
ใช่ครับ
นี่ถ้าร้านหมูกระทะเนี่ยใช้ถ่านแบบนี้จะดีมากเลย
ครับ
ไม่มีควันด้วย ผักตบชวาทำอะไรได้อีกคะอาจารย์
ครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์อันหนึ่งนะครับก็คือเป็นจากผักตบชวามาตากแห้งแล้วก็เป็นวัสดุกันกระแทกนะครับตัวอย่างมะม่วงเนี่ยช้ำง่ายใช่ไหมครับก็ต้องมีวัสดุกันกระแทกนะครับ
ก็คือเป็นลำต้นของผักตบชวาที่เขาอวบน้ำอยู่แล้วเนี่ยเอามาตากแห้ง
มีความเหนียวยืดหยุ่นได้สูงมากเลยครับเป็นการกันกระแทกที่ดีมาก
อาจารย์แล้วราคาเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ราคาขายปกติคือถุงละ40 บาทแต่เฉพาะในงานวันนี้เท่านั้นนะครับซื้อ1แถม1
เป็นปุ๋ยด้วยเหรอคะอาจารย์
ครับใช่เลยครับเอามาทำให้มันแห้งแล้วก็ผสมกับมูลวัวมันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับก็ได้มีการทดลองแล้วก็วิจัยมาและทำให้ได้ปุ๋ยที่ดีที่สุด
มี NPK ครบถ้วน
ครบถ้วนครับ
ราคาเป็นยังไงคะอาจารย์
ราคาในวันนี้นะครับก็คือตัวปุ๋ยเนี่ย50 บาท
ท่านผู้ชมคะเราจะเห็นว่าผักตบชวานะคะเราสามารถนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะคะอันนี้ก็เป็นจานที่เป็นแนวรักโลกนะคะอาจารย์ทำมาจากอะไรคะอาจารย์
กาบหมากครับ
กาบหมากแล้วทำยังไงล่ะ
ก็เอากาบหมากเนี่ยนะครับแล้วก็มาใช้ระบบความร้อนนะครับแล้วก็อัดรูปขึ้นรูป
อันนี้คือย่อยสลายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ครับเพราะมันทำมาจากพืชธรรมชาติ
ใบเท่าไหร่คะอาจารย์
ใบละ3 บาทครับ
โอ้คุ้มกว่าการใช้โฟมใช้พลาสติก
ถูกครับเพราะว่าอันนั้นจะเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ย่อยสลายตอนนี้จะย่อยสลายง่ายมากครับ
แล้ว ไปดูทางนี้บ้างอันนี้ก็น่าสนใจนี่ก็น่าสนใจ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อันนี้เป็นน่ารักนะครับเป็นแนวคิดที่ดีอันหนึ่งก็คือใยมะพร้าวมันทำได้2ลักษณะคือ1เอามาปลูกดอกไม้ปลูกพืชเนี่ยแล้วก็ตั้งโชว์2ก็คือที่เวลาเราซื้อพวกต้นไม้เล็กๆที่จะไปลงดินเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยเขาจะใส่เป็น
ค่ะ ค่ะ ถุงดำ
กระบอกพลาสติกซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาออกอันนั้นก็เป็นขยะอีก
ค่ะ
อันนี้เนี่ยดีมากเลยครับเอาลงดินก็ลงดินไปเลย
อันนี้เป็นงานวิจัยของ ม.รังสิต
คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ใบละ 10 บาทนะครับ
ใบละ 10 บาทเท่านั้น ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเราพาเลือกดูเฉพาะสินค้าที่รักโลก ถ้ามีท่านผู้ชมสนใจเนี่ยติดต่อได้ยังไง
ครับก็ติดต่อมาที่สถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยรังสิตได้เลยครับเราจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนเนี่ยอยากจะเรียนรู้ในการที่จะนำมาสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับเรายินดีเลยนะครับที่จะอบรมนะครับแล้วก็มีส่วนในการส่งเสริมการสร้างรายได้ของประชาชนครับ
ท่านผู้ชมคะที่ให้ดูเนี่ยคะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะของงานวิจัยมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะที่น้องๆนักศึกษาได้เรียนรู้ แล้วก็นำมาต่อยอดในเชิงธุรกิจนะคะ แล้วในอนาคตจะมีการขยายโครงการไปอย่างไรบ้าง เห็นว่าล่าสุดเนี่ยม.รังสิตเองก็ร่วมมือกับสสส.ในการตั้งกองทุนขึ้นมา
ถูกต้องครับคือจากโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่สสเนี่ยเป็นการให้ทุนมาเราก็สร้างโครงการต่างๆเหล่านี้พอผลงานเป็นที่ประจักษ์ประสบความสำเร็จสสสก็เลยตัดสินใจร่วมทุนกับม.รังสิตนะครับใส่ทุนเข้ามาแล้วเป็นโครงการต่อเนื่องไปหลายๆปีเลยจะทำให้โครงการต่างๆเหล่านี้เรามั่นใจว่ามันจะยั่งยืนต่อยอดไปได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคะงานวิจัยจะไม่ใช่แค่อยู่บนหิ้งนะคะแต่จะขึ้นห้างนะคะเข้าไปสู่การค้าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับนักศึกษาให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนในชุมชนที่มาร่วมดูร่วมคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ